ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีสี่รสชาติพื้นฐานนะครับอยากทราบว่าสี่รสชาติพื้นฐานนั้นมีรสชาติอะไรบ้าง ยังนะยังครับยังครับ
ขม เปรี้ยวยัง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 
ยังนะยังครับยัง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 ใจเย็นๆโอ้โหเป็นที่เยอะมากนี่เหมือนไปแข่งโอลิมปิกมาเลยนะครับโอเคพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วคนที่จะตอบครับเอามือกระโดดไว้มือกระโดดไว้มือกระโดดไว้คนที่จะตอบจะต้อง ชูมือทำ I love you ครับ I love you ทำไง I love you I love you อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ I love you ถูกต้องอันนี้คืออะไรครับพี่ อ๋อ L O V E นะฮะโอ้เก้าศูนย์มากเลย I love you ด้านนี้ถูกต้องนะเป็นคนแรกสี่รสชาติครับที่เป็นพื้นฐานนะฮะก่อนที่เราจะค้นพบรสอูมามิเนี่ย
เค็ม เค็ม หวาน เปรี้ยว
แล้วในคำตอบนี้ถูกต้องนะครับผมเย้ เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวรับรางวัลได้เลยครับว้าวรางวัลเหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะฮะแล้วแต่ว่าส่งมาแล้วได้อะไรนะฮะ
ก็ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณคุณส้ม ที่ทำเพจชีวิตนี้ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ
อืม
ก็เป็นครั้งแรกพอดีว่าตอนที่ ก่อนหน้านี้นี่คือไม่เคยรู้จักเพจนี้มาก่อนค่ะแล้วพอดีว่าตอนนั้นกำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปทำอาหารอะไรให้พระดี
อ่า แล้วเพจนี้ดันขึ้นมาเลยใช่ไหมเด้งขึ้นมาเลยใช่ไหมเขายิง ad ครับพี่นะฮะ
ใช่ตอนนั้น
ยอมยอมยอม
ตอนนั้นบอกคุณส้มบอกว่าตกใจมากเลยเพราะว่ายังนึกในใจมาร์คซักเคอร์เบิร์กมันแบบว่าเราเรายังไม่ได้อ้าปากพูด
ครับ จริงฮะเฟซบุ๊กก็มีหูครับ
เออใช่ก็แบบว่าเอ้ยอยู่ๆแบบเพจมันก็ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย
ครับผม ตอนนี้มือจริงนะฮะอ๋อโอเค
ค่ะแล้วก็มันก็ขึ้นโปรเจกต์ของคุณส้มอันนั้นมาพอดี
ครับ
เสร็จเราก็แบบว่าด้วยความที่เอ่อดูรายการเมนูแล้วก็ดูเสร็จเรียบร้อยนึกในใจว่าเอาคอร์สเนี้ยเพราะว่ามันง่ายสุด
อืม
เนื่องจากว่าตัวเองเป็นคนไม่ทำอาหารค่ะแล้วก็เลยจะดูดูว่าตัวเองทำอันไหนได้ที่เป็นจริงอะค่ะแบบว่าสามารถไปถวายพระได้
อ๋อ ครับผม อืม
ค่ะ